พี่น้องสวัสดีครับพี่น้องป้องไปก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องทำความสะอาดรถก่อนครับเดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่นะครับเครื่องมือทำความสะอาดรถครับผม ต้องขูดรถก่อนครับ เฮ้ย พี่น้องวันนี้นี่ก็จะออกจากบ้านตรงนี้ครับ ขูดรถขูดล่าก่อนเด้อพี่น้องสันบัวยังหุ่นด้วยนี่ นี่ได้ครับนี่ ต้องขูดรถขูดอะไรให้เรียบร้อยครับถ้าอย่างนั้น ไม่ได้ครับผม นี่พี่น้อง มีกระจกดีครับโอ้พี่ โอ้ต้องเปิดความร้อนด้วยครับ นี่แหละครับชีวิตเมืองนอกพี่น้อง มันไม่สวยหรูนะครับ ต้อง ก่อนจะออก ต้องกวาดฟุตบาท นี่นะครับ อันนี้ก็เสียไปเล่นพี่น้อง แต่ บดติดครับ อันนี้ต้องปิดกระจกก็ต้องนี่นะครับตำรวจปรับด้วยนี่พี่น้อง ตำรวจจับนะครับ อันนี้ก็ต้อง นี่ก็ต้องปัดออกนะครับข้างบน ถ้ามันเกินเส้นปุ๊บเพราะว่านักกฎหมายก็จะ ปรับรับเงินได้พี่น้องแบบว่า ผิดกฎหมายครับ พี่น้องนี่ครับ พูดตลอดเลย ไม่ได้ God jul! Tack, tack detsamma. God jul! Hej, god jul!
God jul!
God jul! ครับพี่น้องปัด นี่ครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผมถึงจะออกเดินทางได้ครับถ้างั้นก็อันตรายครับพี่น้อง ไปพี่น้องออกเดินทางได้ครับผม